โอปอล สุชาตา ช่วงศรีตัวแทนสาวไทยคนแรกที่คว้ามง Miss World เวทีที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้นมาครองได้สำเร็จนำความปลื้มปิ่มมาให้คนไทย หลังจากต้องรอคอยมายาวนานถึง 72 ปี วันนี้เราจะชวนมาทำความรู้จักกับโอปอลสาวสวยตาคมคนนี้กันครับ โอปอลเป็นคนไทยแท้เกิดที่จังหวัดภูเก็ต เธอเรียนที่ภูเก็ตมาตลอด พอม.ปลาย เธอได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพ แผนการเรียนศิลป์จีน และต่อมาเธอได้สอบเข้าคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ ปัจจุบันเธออายุ 21 ปี และตอนนี้เธอได้ขอทางมหาวิทยาลัยพักการเรียน เนื่องจากต้องไปปฏิบัติตำแหน่ง Miss World เป็นเวลา 1 ปี ครอบครัวของโอปอลเป็นคนใต้โดยกำเนิด เดิมพ่อแม่ทำธุรกิจโรงแรมที่ภูเก็ต ต่อมาพ่อมาทำสวนปาล์มอยู่ที่กระบี่ ส่วนแม่ทำอสังหาริมทรัพย์ ความน่าสนใจอยู่ที่คุณแม่ของเธอ แม่ของโอปอลพื้นเพเป็นชาวจังหวัดตรัง และยังเป็นอดีตนางงามอีกด้วย แม่ของโอปอลเริ่มเดินสายประกวดตั้งแต่อายุ 13 ปีจนได้รับฉายา นางงาม 69 ถ้วย ซึ่งมาจากรางวัลทั้งหมด 69 เวที และเมื่อโอปอลมาเดินบนเส้นทางสายนางงาม แม่ของโอปอลเลยทำหน้าที่พี่เลี้ยงนางงามคนแรกให้โอปอลอีกด้วย และเมื่อตอนที่โอปอลอายุ 16 ปี โอปอลตรวจพบว่ามีก้อนเนื้อขนาดใหญ่ถึง 10 เซนติเมตรที่บริเวณหน้าอกทั้งสองข้างทำให้เธอต้องเข้าผ่าตัด และถึงแม้ว่าตอนหลังได้รับวินิจฉัยว่าก้อนเนื้อนั้นไม่ใช่เนื้อร้าย แต่สิ่งนี้ได้ทำให้โอปอลตระหนักถึงเรื่องนี้ จึงได้ผุดโครงการโอปอล for her เป้าหมายของโครงการก็เพื่อเป็นกระบอกเสียงและสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงอันดับหนึ่งของผู้หญิงทั่วโลกนั่นเอง โอปอลเริ่มเข้าสู่วงการโดยเป็นนางแบบ จากนั้นก็เบนเข็มมาประกวดนางงาม โดยประเดิมเวทีนางงามรัตนโกสินทร์เป็นเวทีแรก ต่อด้วยเวทีระดับประเทศอย่าง Miss Universe Thailand และในปี 2022 เธอได้ตำแหน่งรองอันดับ 3 ในวัยเพียง 18 ปี จากนั้นในปี 2024 โอปอลก็มาคว้ามงได้สำเร็จในการประกวด Miss Universe Thailand และภายในปีเดียวกันนั่นเอง โอปอลยังคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 เวที Miss Universe มาครองได้อีกด้วย และวันนี้โอปอลได้สร้างประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าให้กับประเทศไทย ด้วยการคว้าตำแหน่งชนะเลิศจากเวที Miss World 2025 เวทีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่เมืองไฮเดรบาดประเทศอินเดีย เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568